เหมือนพลอยแยกไม่ค่อยถูกระหว่าง เกย์กระเทยและตุ๊ดวันนี้เราอยู่กับพี่อ้อม
สวัสดีค่ะ
รักรอบแรดนะคะเป็นโอกาสอันดี เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่ง Pride Month
อือหือ
พลอยมีคำถามอยู่ในใจแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะถามกับใครดี
ได้
พี่อ้อมนิยามตัวเองว่าเป็นเพศอะไร
จริงๆไม่ค่อยอยากนิยามอะแต่ถ้าต้องระบุก็กระเทยแล้วกันเออใช่
ผู้ชายที่มีความอยากเป็นผู้หญิง
ตุ้งติ้งก็มีเออใช่มีมีความแต่งถ้าเพราะว่าถ้าถ้าแต่ก่อนนะถ้าไม่แต่งหญิงก็จะมองว่าตัวเองเป็นเกย์ไงที่แบบเป็นลุคบอยลุคอะไรแต่พอ
อันนี้พลอยพูดถูกไหม อ่าโอเค
เริ่มมีแบบไว้ผมยาวเริ่มแบบโน่นนี่นั่นก็เลยว่าเออมันก็น่าจะอยู่ใน category ที่เป็นกระเทยอะนะใช่
กระเทยมากกว่าพลอยมีคำถามที่ว่าเหมือนพลอยแยกไม่ค่อยถูกระหว่าง เกย์กระเทยและตุ๊ด ซึ่ง
อืม
คำว่ากระเทยอ่ะพลอยรู้สึกว่าเป็นคำที่แรงหรือเปล่าทุกครั้งที่เราพูดคำว่ากระเทยออกไปอ่ะเรากลัวว่าบางคนเขารู้สึกว่ามันเป็นคำแรงไหม
จริงๆมันก็ต้องแล้วแต่บุคคลว่า
บริบทในการพูดตอนนั้นไหม
ใช่ ซึ่งบางคนบริบทด้วยคือน้ำเสียงของคนผู้พูดว่าพูดในแนวไหนด้วยแต่โดยรวมๆทั่วไปนะจะเป็น เป็นประสบการณ์ของแต่ละบุคคลมากกว่าบางคนอย่างอย่างเนี้ยไม่ค่อยมีผล เพราะว่าเรา เราก็รู้สึกว่ากระเทยแล้วเราก็โอเคมันน่ารักแต่
แบบพวกกระเทยแบบเทยเที่ยวไทยกระ
ใช่ใช่
พี่เทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออมันรู้สึกเป็นคำธรรมดาสำหรับเราแต่บางคนเขาอาจจะ ถูกถูกล้อมาแต่เด็กอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นคำที่มัน
อืม อ๋อแบบอีกระเทยอีกระเทยมันก็ดูกลายเป็นดูเป็นคำแรงอยู่ที่ว่า
ดูแบบ เออ คำแรงทำร้ายจิตใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ตุ๊ดล่ะ
ตุ๊ดเหรอ
ตุ๊ดหรือหมายความว่าแบบก็กระเทยเด็กไหมประมาณนี้ได้ปะใช้คำนี้แทนได้ไหม
เออ ตุ๊ด เอาโดยส่วนตัวนี่โดยส่วนตัวแล้วกันบางคนอาจจะไม่นะแต่ในนี้คือกระเทยจะรู้สึกปกติแต่พอเริ่มเป็นตุ๊ดอะคือคือตอนเด็กเวลาจะชอบชอบมีคนที่แบบเออผู้ใหญ่มีอะไรที่แบบ
อ่าอ่าอ่า
เรียกเราว่าเออตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ย
อีตุ๊ดอีตุ๊ดอืม
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับคำคำนี้เพราะฉะนั้น
อ่าตุ๊ดแปลว่าไม่ดี
ในความรู้สึกฉันนะฉันไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกไงแต่ในความรู้สึกฉันฉันรู้สึกว่าอุ้ยคำตุ๊ดเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรด้านลบมากกว่าแล้วมันรู้สึกว่าแบบ
อืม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  อ๋อ
เออไม่ดีไม่
เออ
อืมสำหรับตัวเอง
เพราะว่าสำหรับพลอยพลอยคิดว่าตุ๊ดคือคำว่า soft กว่าคำว่ากระเทย
เอาเหรอ
เออฉันเองฉันคิดเองฉันจริงๆแล้วเราจะเป็นอะไรก็เป็นได้ไม่จะไม่ควรมานั่งล้อกันเพราะว่า
ใช่ อืม
สมัยนี้แล้วทุกคนสามารถ
ใช่
เป็นได้ทุกอย่างเป็นอะไรก็ได้เนอะ
เป็นไรเป็นเลย ใช่โดยโดยส่วนตัวไม่อยากให้นิยามว่าอุ๊ยฉันเป็นตัวฉันเป็นกระเทยฉันเป็นทอมฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นผู้ชายคือ
ฉันเป็นเกย์เออ ทุกคนก็คือคนเหมือนกันเนาะ
เป็นตัวของเธอเองนั่นแหละตัวของเธอเองเราไม่ต้องจำกัดคำนิยามอะเพราะว่าบางทีมันมีคำนิยามแล้วเราจะรู้สึกแบบอุ๊ยฉันจะหลุดกรอบฉันจะหลุดกรอบคำนี้ไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งถ้าคนไหนที่เขาชอบเป็นเกย์นะอย่าไปแบบเธอใส่ส้นสูงสิเธออะไรเงี้ยเขาชอบที่เขาเป็นลูกบอยอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
อืม เออบางที อ๋ออย่าไปบังคับ
เขา ใช่คำว่าเกย์ทุกคนไม่จำเป็นต้องว่าต้องลุกขึ้นมาใส่ส้นสูงไว้ผมยาวแต่งหญิงอะไรเงี้ยบางทีเขาชอบ เขาแค่มีรสนิยมทางเพศที่ชอบ
อืมเขาชอบแต่งตัวแบบแบบนั้นมากกว่ามีความมั่นใจ
ผู้ชายเออเขาชอบที่จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นอย่า อย่าอย่าเหมารวมเลยดีกว่าว่าก็มีความสุขกับตัวเองอะค่ะไม่เป็นไรแล้วเราไม่ต้องไปเรียกร้องให้คนทั้งโลก
มา
มาเข้าใจมายอมรับเราอะเรายอมรับตัวเองเท่านั้นพอค่ะเพราะ จะสี่พันกว่าล้านคนทั่วโลกอ่ะให้มาเข้าใจเราทั้งหมดอ่ะเป็นไปไม่ได้เลยบางที
อืม เธอต้องเรียกฉันแบบนี้เท่านั้นมันเป็นไปไม่ได้
ใช่แล้วแบบเธอต้องเข้าใจที่ฉันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยบางทีเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลยค่ะเพราะฉะนั้น
<laughs>
ปกติค่ะเข้าใจตัวเองพอบ๊ายบาย
อยากฟังเกี่ยวกับหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย
ได้ ขอบคุณค่ะ